วิธีบูชาขอโชคลาภจากพระศิวลี ตามตำราของหลวงพ่อกวยชุตินทโร ก่อนที่ท่านจะนำวิชาและตำราความรู้ไปใช้ ขอให้ท่านตั้งจิตฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแคเสียก่อน เพื่อที่ท่านจะได้มีแรงครูคอยช่วยเหลือ ให้สำเร็จสมความปรารถนาอย่างที่ตั้งใจ และหากท่านมีเวลา ควรไปกราบสักการะรูปเคารพของหลวงพ่อกวยแห่งวัดบ้านแค ณ ที่วัดโคสิตาราม หรือวัดบ้านแค จังหวัดชัยนาท คาถาบูชาองค์หลวงพ่อกวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติสุขโต ชุตินทโร นะโมพุทธายะ นะสิวังพรหมามะอะอุ ตำราการขอโชคลาภจากองค์พระศิวลีนี้ หลวงพ่อกวยท่านได้มาจากสมาธิโดยตรงจากองค์พระศิวลี จึงมีความแตกต่างจากพระคาถาโดยทั่วไป หากท่านสนใจจะเรียนวิชานี้ไว้ติดตัว ขอให้ท่านเริ่มเรียนในวันพฤหัส โดยการทำการบูชาครูด้วยดอกไม้ธูปเทียน จะนำเอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อที่วัดบ้านแคก็ได้ หรือหากท่านไม่สะดวกให้นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาไว้บนหิ้งพระของตนเอง ก่อนจะกล่าวคาถาขอลาภจากพระศิวลี ให้ท่านจุดธูป9ดอก ตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พระศิวลีและองค์หลวงพ่อกวย แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ศิวลีจะมหาเถโร ปัญจยะลาภะปูชิโต มนุสโส เทวตาอินโท พรหมายะโม ยักขาวา ปิตัสสะ นิรันตรัง ปนะลาภะ สักกาเลอาเนตินิจจัง ศิวลิตเถรัสสะ ลาโภจะสักกาโรโหติ ศิวลีมหาเถรัญจะ ปูชะกัสสะ สทาวาปิ คาถัญจะ สังวัตนัสสะ ลาโภจะสักกาโรโหติ เถรัสสะ อานุภาเวนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะ ลาโภเมโหตุสัพพทา เมื่อท่านกล่าวคำบูชาขอโชคลาภจากพระศิวลีเสร็จแล้ว ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานตามแต่จะปรารถนา แล้วกล่าวคำบูชาองค์พระศิวลีด้วยพระคาถานี้ อีก3จบ 7จบ หรือ9จบ ตามแต่ท่านจะสะดวก สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม สิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สิวลีเถระสะ เอตังคุณัง สวัสดิลาภัง ภวันตุเม พระคาถาบูชาทั้งสองบทนี้ คอยสวดบูชาอยู่เป็นกิจวัตรประจำวัน จะบังเกิดโชคลาภสักการะ ซื้อง่ายขายคล่อง ต่อไปจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี จะมีโชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวัน มีเคล็ดลับอยู่ว่า หากท่านสวดบูชาวันละ3จบ ขอให้ท่านทำอย่างสม่ำเสมอ หรือท่านที่สวด7จบ ก็ขอให้สวด7จบสม่ำเสมอ ท่านใดที่สวด9จบ ก็ขอให้สวด9จบอย่างสม่ำเสมอ จึงจะเห็นผล การเสริมสง่าราศีด้วยพระคาถาพระศิวลีทั้งสองบทนี้ จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ให้สวดในเวลาเช้าและเย็น เป็นเวลา1 ปีขึ้นไป จึงจะเห็นผล คาถาทุกบทจะสำเร็จได้ก็ด้วยการตั้งจิตของท่านเอง ขอให้ท่านขยันหมั่นเพียรทำไปทุกวันเถิด แล้วจะประสบผลสมความปรารถนาทุกประการ หากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ